สายละมันอยู่สายละมา มันอยู่สายละมา แม่นไปทางใดล่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนค่ะ พี่น้องประดาพามหะ เบิ่งค่ะ ลูกหมาจรจัดค่ะพี่น้อง เพิ่นมาออกลูกไว้ในป่านะคะ เสียงห้องแง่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 งค่ะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องมึง โอ้ยแต่หักคัก มาเบิ่งหน้าเพิ่นเนี่ยค่ะ ก็ออกอาทิตย์หนึ่งมาให้เมื่อตาค่ะพี่น้อง อืมน่าฮักคัก เฮ้ยน่าฮักคัก มานะ โอ้ยพวกนี้ค่ะพี่น้องตายังในมืดเลย หกโตค่ะ มึงเนี่ย มาดตาฮักคัก มาเบิ่งลูกละ เฮ้ยค่ะพี่น้องหน้าเพิ่น โอ้ย ตะมุติเมะตะฮักคัก ยังเพิ่นในเมื่อนตาค่ะ อุ้ยหน้าฮะ น่ารักจังเลย นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย เต็งเลยเต็งมาเบิ่งลูกนะเต็งเอ้ย นี่ตัวนี้นะฮะค่ะพี่น้อง เต็งเลงเอ้ยมาเบิ่งลูกเต็งเลง อ้าแต่หาคักพี่น้องเบิ่ง ตะมุติเมะตะมุติเมะของพะเนียนหมองนอนนี่ค่ะ มันขุดหลุมให้นอนสิเนาะค่ะเนาะ เต็งเลงเอ้ย แต่ละแม่เพิ่น เพิ่นนอนนี่ค่ะ แต่หาคักพี่น้องหกตัว นี่กำลังหลับ นะ หนาเพิ่นนี่ค่ะ ตุมุติมิ อืมหลับปุ๋ยเลยกินนมอิ่มแล้ว นี่ค่ะ เห็บมัดนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมาได้ไปตลาดที่ซื้อแป้ง ค่ะเห็บมาให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะเอามาขูขูขูให้ เป็นฝุ่นเนาะค่ะ อือฮึฮึ <laughs> ตาฮักค่ะค่ะพี่น้อง โอ้เห็บหลายคักเลย เดี๋ยวจะไปซื้อแป้ง ค่ะเห็บมาให้เพิ่นเนาะค่ะ ใช่ไหม ฮะ มาเบิ่งแค่นี้ค่ะพี่น้อง นั่นละค่ะ มาออกอยู่ป่าเนาะค่ะเนาะ เป็นปลาหวานอือทื่อค่ะ อืม นอนดีค่ะ ค่ะกินกับฝากแค่แค่นี้ค่ะมาเบิ่งน้องหมาน้อยค่ะ ลูกหมาจรจัดนะคะเนาะ เพิ่นไข่ไว้ มาคลอดลูกไว้นี่ค่ะ ว้ายตาหักค่ะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> กินนมอิ่มแล้วนอนเซยแม่เพิ่นออกไปหากินแล้วค่ะ ยามเช้าเพิ่นไปขอข้าวบ้านป้าดาให้เพิ่นกินเนาะค่ะเนาะแม่เพิ่นเพิ่นจะได้มีน้ำนมให้ลูกกินเนาะค่ะ เอาไหมตาหักค่ะค่ะพี่น้อง มามาเอาลูกเร็ว ตรงเลงเต็งลงตรงเลงเร็วมา ฮะ มาเบิ่งหมาลูกหมาน้อย พูดแม่เพิ่นค่ะมามาลูกแหละมาเอาลูกเร็ว มาเร็ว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  มาเบิ่งลูกเร็วเร็วเต็งเลงเร็ว ตั้งชื่อให้ว่าเต็งเลงมาลูกหลาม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 า มาเอาลูกแต่เร็ว มา อ่าแม่เพิ่นอยู่หันค่ะ มามามาเอาลูกเร็ว ค่ะคลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ มามาเอาลูกเร็วเร็วเร็ว นอนกันเฉยค่ะ